กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต่อประเด็นนี้ กับผมได้แปรยติ เพิ่มนายกสภาทนายความ เข้าไป ร่วมเป็นกรรมการกตร.สิ่งที่ผมเสนอไปนั้นขออนุญาตกราบเรียนว่า ต้องยอมรับว่า แม้ว่าตามร่างนี้ จะมีบุคคลภายนอกอยู่แล้วก็ตาม ซึ่งกำหนดไว้ว่า ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งไม่เคยเป็นข้าราชการตำรวจจำนวน3คน แต่ขออนุญาตเรียนว่า นายกสภาทนายความนั้น เป็นบุคคลที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ใกล้กับตำรวจ มากที่สุด และทำงานในลักษณะที่ต้นน้ำเหมือนกับตำรวจ ย่อมรู้เห็นปัญหาย่อมเข้าใจปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้นายกสภาทนายความเนี่ยซึ่งเป็นบุคคลภายนอก เข้าไปนั่งอยู่ตรงนี้ เชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะ รวมทั้งข้อตัดสินใจในบางประการแม้จะเป็นเสียงส่วนน้อย แต่เชื่อว่าจะเป็นเสียงของภาคเอกชนภาคประชาชน ที่ทำงานอยู่ในกระบวนการนี้ เรียนท่านประธานที่เคารพว่าการที่มีบุคคลภายนอก ซึ่งอยู่ในกระบวนการเนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กร ในหลายองค์กรที่เป็นกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นกตกอ เขาก็ยังมีบุคคลภายนอก แม้แต่สภาทนายความนั้นก็มีบุคคลภายนอกด้วยเช่นเดียวกัน ผมเคยบริหารของสภาทนายความ เสียงของบุคคลภายนอกเพียงหนึ่งเสียง บางทีที่ประชุมต้องรับฟัง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาในเรื่องกิจการนั้นๆขององค์กรนั้นๆผมทราบว่าแม้แต่ศาลหรือว่าผู้พิพากษา ซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมในปลายน้ำนั้น เสียงของบุคคลภายนอกนั้นก็มีส่วนอย่างสำคัญ แม้แต่องค์กรอัยการก็ตาม เพราะนั้นผมขอเรียนว่า แน่นอนอาจจะมีบุคคลภายนอก แต่อาจจะไม่ใกล้ชิดในกับกระบวนการยุติธรรมนัก แต่นายกสภาทนายความเนี่ย ผมว่า รู้ และก็เป็นบุคคลที่มีความรู้ทางกฎหมาย ใกล้อยู่กับตำรวจทำงานอยู่กับตำรวจรู้เห็น ดังนั้นผมคิดว่าการเพิ่มนายกสภาทนายความที่ผมขอแปลญัตติเข้าไปนั้น จะเป็นประโยชน์ ต่อ กตล.จะเป็นประโยชน์ต่อตำรวจและเป็นหูเป็นตาแทนพี่น้องประชาชนได้อีกส่วนหนึ่งครับกราบขอบพระคุณครับ